ครับผม
พบกันกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ
ครับ
ซึ่งคราวนี้เนี่ย
อี พี สามแล้ว
อี พีสาม แล้วขอเล่นกระแสแรงกันบ้าง
ครับ อ่า
ซึ่งเป็นกระแสของค่ายปีกนก Honda นั่นเอง
ฮะ
ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยทาง Honda เนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วถึงตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
เรียกได้ว่ามีอาจจะมีความคาดหวังหรือว่าของแฟนๆค่อนข้างจะเยอะ
ครับผม
ว่าทำไม Honda ถึงยังไม่ผลิตรถแนวสปอร์ตในระดับ
รถ
Entry Class ก็คือ
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ซีซี เนี่ย
ครับ
รุ่นใหม่ๆออกมาสักที
อ่า คือไม่มีโมเดลใหม่นั่นเอง
ครับ จริงๆ Honda มีโมเดลใหม่นะแต่ว่าจะเป็น
ครับ อ่ามี
Middle Class หรือว่าตัว Super Bike ตัวพันไปเลยอะไรก็คือมีออกมาใหม่กันแต่ว่า
เป็นรถเป็นรถอ่า ครับผมใช่ ไม่งั้นก็จะเป็นรถครอบครัวไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ จริงๆ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมันมีกระแสตั้งแต่ตัว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นตัว All New ตัวใหม่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งคาดว่าจะมาบ้านเราก็ไม่มา
ก็ไม่มาแล้วก็
หลังจากนั้นมีตัว All New
สองร้อย สองร้อยห้าสิบ Double R
อ่า ซี บี อาร์ สองสิบ มัน อาร์ที่อินโดเช่นกันก็ไม่มาเช่นกัน
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ใช่เป็นเพราะ Honda บ้านเราอย่างเดียวนะจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็ที่อื่นก็เป็นก็คือ
ใช่ที่อื่นก็เป็น ครับ
เขาวางจำหน่ายเฉพาะบางประเทศเฉยๆนะฮะแต่ว่าแฟนๆก็คือโอเคอาจจะตามจากสื่ออย่างเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เห็นข่าวจากทางเมืองนอกก็อาจจะมีความคาดหวังตรงนี้เกิดขึ้น
ครับผม อืมซึ่งเราก็จะใช้แบบอืม ถูกต้องครับ
อ่ะ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ความเลื่อนลอยหรือว่าความฝันที่ต่อไปแล้ว
ใช่
เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับว่าช่วงช่วงเดือนมีนาคมมอเตอร์โชว์ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
มีนาครับผม อืม
Honda นะครับมีการเปิดตัวรถคอนเซ็ปต์ครับเป็นรถอะไรครับคุณปั๊ม
คอนเซปต์ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ Double S Racer
โอเคครับผมซึ่งเป็นรถในแนวอ่า cafe racer แต่ว่ามันมีกลิ่นอายของความทันสมัย
ครับผม Cafe Racer ที่มีความ modern ถูกต้องครับผม
แอบแฝงอยู่ในนั้นด้วยซึ่ง Honda เปิดตัวเป็นรถต้นแบบเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนั้นเรียกว่ากระแสฮือฮามากพวกเราไปไปไลฟ์สดกันในงานมานะฮะคือ
ครับผม ใช่ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย
อ่ายังไงฮะ
ด้วยความที่ว่านอกจากเป็น Cafe Racer modern แล้วเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ใหม่
เป็นบล็อกใหม่เลยไม่ได้เป็นการแกะจาก
บล็อกใหม่เลย
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้านเราตัวเก่ามา
ใช่คือเป็นบล็อกใหม่ที่ทำการพัฒนาขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็เรื่องของกล้องมองหน้าหลัง
อ่า ในตัวคอนเซปต์นะ
ใช่ในตัวเซ็ป
เอาไว้ทำไมอ่ะตัวมองหน้าหลัง
ก็ก็เขามองว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย
อื
ในการแบบว่าเราจะเร่งแซงในเวลาเราขี่บนถนนเนี่ยจะแซงเวลาปกติเราจะแซงรถข้างหน้าเนี่ยเราก็คือต้องมองข้างหลังก่อนถูกต้องไหม
ม อ่ะ ถูกสิครับ
อ่ามองหลังว่ามีรถตามเรามาไหมหรือว่ายังไง แต่คราวนี้เนี่ยในการที่มันมีกล้องหลังเนี่ยคือสามารถเราแค่ก้มลงไปมองที่หน้าปัด มันจะมีจอแสดงผลจะเห็นว่า
มีจอแสดงผลด้วย
อ่าจะมีเห็นภาพว่าข้างหลังเรามีอะไรไหมืเราก็พอเราก้มมาปุ๊บเราก็สามารถแซงได้เลยโดยที่ไม่ต้องเลี้ยวหลังไปมอง
อ ม โอ้ล้ำมากล้ำมากเลยนะตรงนี้โอเคซึ่ง
อ่า อืม
ตอนนั้นน่ะคือเป็นรถคอนเซปต์ที่ที่ใส่นู่นนี่นั่น
ใช่ เต็ม
ฟีเจอร์มาจัดเต็มมากๆ
เต็ม ครับ
ทุกคนก็ฮือฮากันเป็นกระแสกันมากมายแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
คือฮา ใช่ใช่ อืม
ก็มีกระแสมาเหมือนเดิมเลยว่า
ใช่
เอ๊ะ มันก็ยังเป็นแค่รถต้นแบบหรือเปล่า
อืม
ทำมาเพื่อทันกระแสตรงนี้เท่านั้นเองหรือเปล่านะฮะ
อ่า ใช่ มาขายฝันกันอีกหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม โอเคนะฮะ แต่ว่า อ่า Honda เนี่ย ตอนมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลไปว่ารถคันนี้นะฮะ
อืม ครับ
มันเป็นการผลงานของทางทีม Research and Development ของ
อาร์ แอนด์ ดี อ่า
Honda ประเทศไทย
ครับผม
เราเอง แล้วก็แจ้งตัวเลขมาด้วยว่าใช้ตัวเลขลงทุนไปเนี่ยถึง หกล้านบาทด้วยกัน
หกล้าน ฉะนั้น หกล้านบาทเนี่ย ถ้าเกิดเอามาลงแค่รถคอนเซปต์เนี่ย
อ่า
ก็เหมือนเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเฉยหรือเปล่า
อ่า ดู ดูโชว์รวยไป
ดูโชว์รวยเกินไปนะ ผมว่า ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดได้อีกว่า เฮ้ย หรือว่ามันจะมีการผลิตขึ้นมาใช้ขายจริงๆ
ใช่ครับ เพราะเพราะว่าด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่า อ่า Honda ห่างหายจากรถในคลาสนี้ไปนานแล้วแล้วก็มีกระแสมาด้วย
อืมครับผม อือฮึ
แล้วก็ อ่า จะต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ย รถ รถทรงนี้เนี่ย มันมัน
อืม
มันก็มีกระแสเริ่มมาเรื่อยๆนะฮะจากอาจจะจากแบรนด์รองต่างๆที่
กระแสใช่ใช่ใช่
ที่ใช้กันอยู่เนี่ยนะฮะ
อ่าครับผมอ่า
ก็นี้กันมา แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อแจ้งมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เป็นรถที่ผลิตในประเทศไทย ทำโดยคนไทย
อืม
แล้วก็ใช้
ออกแบบโดยคนไทยด้วย
อ่า งบถึง หก ล้านเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแค่รถคอนเซ็ปต์
อืม ถูกต้อง
เราก็เลยได้ติดตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆนะฮะ
ครับผม
ช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีโอกาสมากๆที่จะถูกผลิตขึ้นมาเป็นรถ
อือฮึ ขายในตลาดจริงๆ
ขายในตลาดจริงๆ
ครับผม
อ่า ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวที่เราตื่นเต้นกัน เพราะว่า
อ่า ครับผม
อ่า ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับที่ชลบุรีเนี่ยแหละมีการ
อือฮึ ครับมี
meeting dealer ของทาง Honda หรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเกิดขึ้นมา
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งในงานนี้เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เชิญสื่อมวลชนอะไรไป
ใช่ มีแต่ dealer อย่างเดียว
ล้วนๆเลย
ครับ
ซึ่งปกติการเชิญ dealer ไปอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
มันควรจะเป็นเกี่ยวกับการขาย
ถูกต้องถูกต้อง
โดยตรงถูกไหมฮะ อ่า เป็นการเปิดตัวขึ้นมาขายโดยเฉพาะ
อืม คือไม่น่าจะมาเปิดคอนเซปต์กันอะ
อ่า จะให้ dealer ดูแล้วดูอีกทำไมใช่ไหมอ่า
ทำไมใช่เออ
แล้วทีนี้มันมีภาพหลุดออกมานะฮะ อย่างภาพแรกที่เราเห็นกันเลยเนี่ย
ครับ
เป็นภาพของไฟกลมด้านหน้าแบบ แอล อีดี
อืม ครับ
เฮ้ย มันใช่เลย
มันคือเป๊ะเลยแหละ
เออมันมัน
มันคือดูเดียวกันเลยแหละ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบสปอร์ต อ่า fairing sport naked มันคือเจ้าตัวนี้เลย
อ่าไม่ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบเอส
ใช่
เอส Racer นี่เลยซึ่งมาแบบไฟกลมแล้วก็มีไฟ
ครับ
แอล อี ดี ด้วยเป็นแบบหลอด
อืม
แอล อี ดี ด้านใน
ครับผม
แล้วก็จากมุมนี้นะ เราจะเห็น อ่า ว่ามันมีโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ upside down เหมือนกับตัวต้นแบบ
อ่า ถึงแม้จะเห็นแบบ ถึงแม้ว่าจะเห็นแค่เสี้ยวๆก็ตาม
อ่ะผมมันแป๊บๆแต่มันชัวร์แล้วว่ามันมาเป็น
อ่า
upside down แน่นอน
แน่นอน ต่อจากนั้นก็จะมีเรื่องของถังน้ำมัน
มาขนาดนี้อ่า อ่าน้ำมัน
ที่ที่มีความ อ่าเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ว่ามีความคล้ายคลึงกับของเดิมจากตัวต้นแบบอยู่
บ้าง ใช่ไหมฮะ
นะฮะ แล้วก็เรื่องของ อ่า ไล่ลงมาที่เรื่องของ
อ่าส่วนของท่อ
ท่ออ่าของท่อครับก็จะเป็นแบบว่าท่อสั้นทรงกลมแล้วก็เป็นท่อที่แบบออกจากออกตรงใต้เครื่องด้วย
อ่า อืม ซึ่งมันเหมือนกับตัวต้นแบบนี้นั่นแหละตอกตอกย้ำไปมาก
เหมือนเป๊ะเลย ครับผมแล้วก็เรื่องของเบาะนั่งเบาะนั่งท้ายที่เป็นที่เป็นแบบว่าสองตอนยกระดับ
อ่า เบาะนั่งเป็นยังไงครับ อ่าเหมือนเหมือนรถสปอร์ตทั่วไป
ทั่วไปใช่ซึ่งซึ่งในตัวคอนเซ็ปต์เนี่ยครอบท้ายจะมีครอบท้ายอยู่
อ่า
ตัวท้ายจะมีครอบท้ายแล้วก็มีการติดตั้งกล้องไว้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ในตัวที่เป็นตัว teaser เนี่ยก็คือไม่มีการใส่ครอบท้าย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเป็นเบาะที่สามารถนั่งซ้อนได้
ก็คือเอาแฟนเอาเพื่อนซ้อนได้ปกติ
ได้เลยได้เลยแล้วก็เรื่องของกล้องมองหลังเนี่ยอาจจะมีการถอดออกไป
คืออาจจะด้วย
เรื่องของราคา
ราคาเมื่อมันมาเป็นรถที่เป็น
อ่า
mass product ขายกันจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
มันต้องมีการคุมราคาใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้อง
ให้อยู่ตรงนี้
อ่าแล้วก็ไล่ลงมาที่ swing arm ด้วย
อ่าสวิงอาร์มเป็นยังไงครับ
swing arm ก็จะเป็นคล้ายๆกับ banana swing arm นะ
ลักษณะใกล้เคียงก็คือเหมือนกับตัวหกร้อยห้าสิบของ
ใกล้เคียง
Honda ใช่ไหมฮะ
ใช่ซึ่งมันไม่ใช่แบบ Delta Box แบบที่เคยเป็น
ไม่ใช่เป็นเป็นกล่อง
อ่าแบบที่เคยเป็นในในคลาสร้อยห้าสิบของ Honda
ก่อนก่อนหน้านี้
อืมใช่ก่อนหน้านี้ซึ่ง
คือคือไม่ใช่แล้วคือคือมาแบบอลังการกว่าละ
ไม่ใช่แล้ว ใช่ซึ่งมันสวยงามกว่าอ่า
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรายังไม่เห็นก็คือตัวล้อรถยังมองไม่เห็นนะยังไม่มีภาพหลุดมาให้เห็นว่าคือตัวต้นแบบเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นล้ออ่าล้อแม็กแบบเต็มเต็มวงใช่ไหมแต่ว่าเชื่อว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจริงๆมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือมาเป็นแบบล้อแม็กแบบซี่
อืม ใช่ ครับ อ่าอ่าใช่ครับ อืม สี่อ่า
กับล้อซี่ลวดไปเลยถ้าล้อซี่ลวดนี่คือคลาสสิกสุดๆเลยนะแต่ต้องรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ คลาสสิกครับ ใช่ครับผม
ตรงนี้อีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยในเมื่อมันมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
อ่า อือฮึ
หลายๆคนที่เฝ้ารออยู่เนี่ย
อือฮึ
ผมบอกได้เลยว่าดีใจได้แล้วนะครับมันมาแน่นอน
ครับ มาแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเรายังไม่รู้นะฮะเพราะว่าตัวรถเนี่ย
ครับ ฮะ อือฮึ
ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีงาน Big Motor Sale ใช่ไหมฮะช่วงอ่าสิบแปด
อ่าใช่สิงหานี้
สิบเก้า สิงหาเนี่ยจะมีกันแต่ว่ายังไม่มีการประกาศเป็นทางการว่าจะมาหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันว่าว่าจะมาไหมแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มางานนี้เนี่ยอีกกระแสก็บอกว่าอาจจะถูก
ครับ ครับผม อ่าฮะ
delay หรือว่าเลื่อนอีกประมาณสองเดือน
สองเดือนอ่า
ซึ่งสองเดือนเนี่ยก็ไม่ได้อิงกับอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรในบ้านเราเลย
อ่าอาอาจจะเหมือนกรณีที่ Honda เปิดตัว Rebel
คือเปิดของเขาเอง
เปิดเองเลยไม่ต้องพึ่งอีเวนต์อะไรทั้งนั้นอืม
คือ ค่ายใหญ่อยู่แล้ว
ใช่เขาอยาก
ยังไงก็คือคนก็เป็นกระแส
จะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดครับผม
เรียกยังไงพวกเราก็ต้องไปทำข่าว
ใช่อยู่ดี
แน่ๆอยู่แล้วเพราะเป็นเป็นกระแสขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องในอีเวนต์ใหญ่หรือเปล่าก็ก็จะเปิดกันได้แต่ที่อ่า
ใช่ถูกต้องครับผม อืม ครับส่วนส่วนเรื่องของอ่าการมาวางตลาดเนี่ยคู่ปรับของตัวนี้เลยคือตัวไหน
ครับ Honda Wave
Honda Wave บ้าแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
อ่า
อ่า Yamaha M slash หนึ่งร้อยห้าสิบ
แน่นอน
เดาไม่ยากเลยฮะ
ชนกันเต็มเต็ม
เต็มๆเลยถึงแม้ว่ารถเนี่ยมันจะเป็นคนละแนวกันก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า อืม ครับผม
แต่ว่าด้วยอ่าคันคันหนึ่งเนี่ยเป็น sport naked
ใช่
อีกคันหนึ่งเนี่ยเป็น cafe racer ที่มีกลิ่นอาย modern ผสมผสานอยู่แต่ว่าคลาสมันคลาสเดียวกันนะฮะคือหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันเนี่ย
Cafe Racer ครับ โมเดิร์น อือหือ อ่า ใช่
ก็คือจับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น biker ที่ขยับจากรถตลาดทั่วไปเนี่ย
ขึ้นมาสู่รถ
ขึ้นมาในอีกคลาสหนึ่ง
อ่ารถที่แบบมีมีคลัตช์มีเกียร์
ที่มีความเป็น สปอร์ตขึ้นแมนๆขึ้นอ่าดู
แมนแมนอ่าครับผม
cool ๆขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคา มันก็ไม่ควรจะแตกต่างกันมากนักใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม ซึ่งเอาแน่ๆคือเราตีแล้วเลยว่าไม่เกินแสนแน่นอน
คือไม่น่าจะไม่ไม่มีรถร้อยห้าสิบขายเกินแสนในบ้านเราอ่าไม่นับไอตัวที่นำเข้านะ
ไม่ถึงแสน ใช่
เอส เอสอะไรนั้นสักอย่างอ่าก็คือมันควรจะเก้าหมื่นกว่าแหละแต่มันจะเก้าต้นหรือเก้ากลางทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ออกมาณวันวางจำหน่ายจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า อืม แค่นั้นอืม อืม ใช่แล้วครับผม อือฮึ
ซึ่งทาง GreatBiker ก็อยากเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะฮะติดตามข่าวกันได้หรือว่าจากการจากรายการ
ถูกต้อง
GreatBiker Talk ถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะมา talk กันอีก
ใช่
อย่างนี้เช่นเดิมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆช่วยอ่า
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็คือเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะที่จะมาอัปเดตข่าวข่าววงในความเคลื่อนไหว
ครับ ครับผม ฮะ
อ่าในแวดวงมอเตอร์ไซค์บ้านเราให้เพื่อนๆทราบกันอีกนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับผมโอเคสำหรับนี้ก็หมดเวลาแล้วยังไงก็คือติดตามกันได้ในครั้งต่อไปสัปดาห์หน้านะฮะวันเวลาเดียวกันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องอ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ